สวัสดีค่ะวันนี้เรามาส่งคุณนุ่นนะคะคุณนุ่นเป็นมซ่าดีโตค่ะเป็นเรียนระยะยาวขอเดือนนะคะคุณนุ่นเอ่อเรียนกับมหาลัยอะไรคะส่งกลุ่มวันส่งกลุ่มวนนะคะเอาคุณนุ่นรอผลนานไหมคะเอ่อ9วันทําการไม่รอวันหยุดค่ะ9วันเองนะคะเราสมัครมหาลัยให้คุณนุ่นห้ามหาลัยนะคะแล้วก็พีมมหาลัยตอบแล้วคุณนุ่นเนี่ยทั้งสองมหาลัยเลยก็ขอบคุณเขาก็แม่ดีมากค่ะมาใช้บริการครั้งแรกก็อยากเซอร์วิสดีหมดเลยค่ะวันนี้ นงแกอายุ20ปีค่ะใช้บุ๊กมอรหงสมัครนะคะโรงเรียนรัฐบาลค่ะน้องแกมีพี่สาวซัพพอร์ตนะน้องแกรอผลนานไหมคะประมาณ12วัน12-13วันไม่รวมวันหยุดนะคะน้องแกมีมหาลัยไหนที่ต่อแบบนะคะตอบคุณวัลต่อรัฐบาลนะคะวันนี้มาส่งรับพาสปอร์ตค่ะน้องรอผลประมาณกี่วันคะ น้องรอผลประมาณ14วันทําการนะคะน้องใช้อาชีพของผู้ปกครองซัพพอร์ตนะคะยินดีกับน้องด้วยนะคะค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะขอบคุณนะคะบริษัทคัพเปอร์แมรี่นะคะคอยช่วยดาเนินเรื่องวีซ่าให้ทุกๆอย่างเลยนะคะบอกว่าระหว่างที่รอวีซ่านะคะบริษัทก็คอยถามตลอดคอยให้กําลังใจเรื่องวีซ่าว่าเออยยังไงก็ผ่านยังไงก็ผ่านแล้วก็ผ่านมาได้นะคะมาด้วยวีซ่านักเรียนค่ะวีซ่าดีโฟค่ะขอบคุณบริษัทนะคะ วันนี้มาส่งลูกค้าสนามบินนะคะลูกค้าเป็นดีโฟเป็นเรียนระยะยาวนะคะลูกค้ารอผลประมาณกี่วันคะรอประมาณ13วันทำการสิบสาวันทำการไม่รวมเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะลูกค้าเรียนมออะไรคะมอสอกังมอสอกังน,นะคะออก็อยากตำแหน่งงานคุปเพอร์แกรนด์จัดจ้างนะคะดูแลทุงงกงานเลยค่ะตั้งแต่ทำรอบเอกสารเม้าของอ,อาลัาายจนถึง เขาก็ม,มาสอนีสนามด้วยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเรียนมาหาลัยเหมือนเรานะคะเหมือนน้องคนนี้สามารถทักมาหาได้เลยนะคะครับเปิ r ลแมรี่อนิสายินดีต้อนรับค่ะ